ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่า ชาวราศีเมษยังต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุ โดยเฉพาะในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เป็นช่วงที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ชนิดที่แบบไม่ทันตั้งตัวหรือว่าไม่คาดคิดขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด ต้องพยายาม ระงับอารมณ์นะครับ อย่าได้วู่วามหรือว่าด่วนตัดสินใจอะไรมาก หรือว่าเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วก็สำหรับ ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปเนี่ย ดวงชะตาจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ทำให้ความกดดันต่างๆ ที่ได้รับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลง แต่ว่าในเรื่องของการเงินตลอดทั้งเดือนนี้ก็ยังถือว่าติดขัดนะครับ มีแต่รายจ่ายที่ไม่สมดุลกับรายรับนะครับ ส่วนโชคลาภก็ ถือว่ามีน้อยมากนะครับ แต่ว่า สำหรับชาวราศีเมษเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่จะมีโชคลาภนะครับ ดังนั้นก็ลองดูนะครับ ลองเสี่ยงโชคดูได้นะครับ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ สำหรับความรักก็ต้องถือว่ายังไม่ราบรื่นนะครับ มีทั้งเรื่องการเข้าใจผิด มีปากเสียง ผิดหวังในสิ่งที่หวังนะครับ แล้วก็อาจจะ มีปัญหาหรือว่า เอ่อ เรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นเก่าๆซ้ำๆเดิมๆนะครับ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ ในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เนี่ย ก็ขอเตือนเป็นพิเศษนะครับ ว่านอกจาก จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่ง ที่มันไม่ค่อยดีที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดแล้วนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องการงานด้วยนะครับ อาจจะเกิดปัญหาแบบฉับพลันทันด่วนให้ต้องแก้ไขนะครับ ก็คือสรุปแล้ว ในเดือนนี้เนี่ย ชาวราศีเมษต้องระวังมากที่สุดคือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ของเดือนนี้นะครับ